สวัสดีค่ะ พบกับครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆ ในซีรีส์สอนลูกเก่งอังกฤษด้วยนิทานแบบฉบับแม่ที่ไม่เก่งภาษานะคะ ก็ part นี้เราก็มาเจอกันเป็น part ที่ 3 แล้วเย่เป็นยังไงกันบ้าง 2 part ที่ผ่านมา ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างเนาะก็คอมเมนต์มาบอกไก่หน่อยนะคะสำหรับในวันนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นว่าไก่เขียนว่า ระยะเวลาของคลิปเนี่ยจะไม่เกิน 5 นาที ซึ่งจะนานกว่า 2 คลิปแรกนะคะ เนื่องจากว่า เนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวไก่กลัวว่าไก่จะใช้เวลาเกิน 3 นาทีนะก็เลยเผื่อไว้ก่อนนะคะเป็น 5 นาทีสำหรับ topic ในวันนี้ซึ่งจะเป็น story ที่มีชื่อว่า School นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe Channel ของไก่เอาไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหรือพลาดคอนเทนต์ต่างๆนะ ที่ไก่ได้อัปเดตอยู่เป็นประจำค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มกันเลย School. Mike likes his school. He goes to school 5 days a week. Mike has a lot of lessons on his timetable. He has English, Math, Science, PE, Technology, Art, Geography, and music. His favorite day is Monday. He has 4 lessons on Monday: English, Math, Music, and PE. The first lesson is English. Mike speaks English, reads stories, writes and learns new words. He wants to go to Britain. The second lesson is math. People solve problems and do sums. The third lesson is music. Mike likes his teacher. They sing songs and listen to music together. The fourth lesson is PE. Mike plays sports games in the gym.
When the weather is fine, people go outside to do sports. สรุปคำศัพท์จากเนื้อเรื่องคำที่ 1 timetable แปลว่าตารางเวลา คำที่ 2 maths ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ คำที่ 3 PE ย่อมาจาก Physical Education ก็คือวิชาพละนั่นเองค่ะ คำที่ 4 นะคะ Geography แปลว่าวิชาภูมิศาสตร์ และคำสุดท้ายคำว่า sums แปลว่า ผลรวมหรือผลบวกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับซีรีส์นี้เนาะ ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไก่อัปเดตอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็คลิปนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อน พบกับซีรีส์นี้หรือซีรีส์อื่นๆ คลิปอื่นๆได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ